Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพากัมเบล ในพันธกิจ Alpha International ประจำวันพฤหัสที่ สี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ สามร้อยสามสิบแปด กุญแจสี่ดอกในการเอาชนะความกลัว ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ข้อ หนึ่งถึงแปด ดาเนียลบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สองถึงสามสิบห้า หนึ่ง ยอห์นบทที่ สี่ ข้อ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด อเล็กซ์ บุชนัน เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะศิษยาภิบาลของเหล่าศิษยาภิบาล หลังจากเส้นประสาทของเขาถูกทำลายระหว่างการผ่าตัด หูข้างหนึ่งของเขาหนวกสนิท หูอีกข้างได้ยินแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และใบหน้าของเขาเป็นอัมพาตครึ่งซีก ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเขาพูดถึงความรักของพระเจ้า และย้ำคำพูดซ้ำๆว่า พระเจ้าทรงรักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข ทรงรักคุณสุดหัวใจ และรักคุณตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุด หลังจากพูดจบเขาเดินเข้ามาหาผมและถามว่า คุณเชื่อไหมว่าพระเจ้าทรงยอมรับคุณ ผมตอบว่าจริงๆแล้ว ผมต่อสู้กับเรื่องนี้มาก เพราะผมรู้จักตัวเองดีเกินไป จึงอยากที่จะเชื่อว่าพระเจ้าทรงยอมรับผม เขาตอบกลับว่า เราทุกคนต่างก็ต้องต่อสู้กับเรื่องนี้ แต่พระเจ้าทรงอยากให้คุณรู้ว่า พระองค์ทรงยอมรับคุณ พระองค์อยากให้คุณรู้ว่า พระองค์ทรงรักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข ทรงรักคุณสุดหัวใจ และรักคุณตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าผมต้องสรุปสิ่งที่พระคัมภีร์ทั้งหมดพูดถึงด้วยคำเพียงคำเดียว นอกเหนือจากคำว่าพระเยซู ผมคงเลือกคำว่าความรัก ยอห์นเขียนว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักไว้ถึงสองครั้งในหนึ่งยอห์นสี่ข้อแปดและในข้อสิบหกคำว่าความรักถูกใช้กันอย่างกว้างขวางในสังคม แต่พระคัมภีร์ไม่เคยกล่าวว่าความรักคือพระเจ้า แต่กลับกันคือพระเจ้าทรงเป็นความรัก ซึ่งนั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ให้คำนิยามความรัก นี่คือสารที่ผมต้องเข้าใจด้วยตัวเอง ใคร่ครวญอย่างต่อเนื่อง และประกาศออกไปสู่โลกว่า พระเจ้าทรงเป็นความรัก นี่แหละคือคำตอบต่อความกระหายอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในทุกวันนี้ มนุษย์กำลังแสวงหาความรัก หัวใจของพวกเขากำลังค้นหา และเมื่อผมรู้จักความรักของพระเจ้าที่มีต่อผมจริงๆ ชีวิตผมก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง ในหนึ่งยอห์นสี่ข้อสิบแปดกล่าวว่า ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นขับไล่ความกลัวออกไป พระคัมภีร์ที่ศึกษาด้วยกันวันนี้สอนเราถึงกุญแจสี่ดอกที่จะช่วยให้เราเอาชนะความกลัวได้ กุญแจดอกที่หนึ่งคือความเข้าใจความรักของพระเจ้า ในหนึ่งยอห์นสี่ข้อสิบเราพบว่าพระองค์ทรงรักเราก่อนที่เราจะรักพระองค์ และทรงส่งพระบุตรมาเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเรา ความกลัวเริ่มต้นเมื่ออดัมและเอวาทำบาป และซ่อนตัวจากพระเจ้า รากลึกที่สุดของความกลัว คือความรู้สึกว่าพระเจ้าทรงโกรธเคืองเรา และพระเยซูทรงรับการลงโทษแทนเรา ทำให้เราสามารถมีความมั่นใจต่อพระพักตร์พระเจ้าได้ กุญแจดอกที่สองคือมีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้า ในหนึ่งยอห์นสี่ข้อสิบสามเรารู้ว่าเราอยู่ในพระองค์และพระองค์อยู่ในเรา เพราะพระองค์ประทานพระวิญญาณของพระองค์แก่เรา เมื่อพิพพายังเป็นเด็กทุกครั้งที่เธอกลัว พ่อของเธอจะอุ้มเธอไว้ และร้องเพลงว่า พ่อจับหนูได้แล้ว นี่คืองานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อุ้มเราไว้ในอ้อมพระหัตถ์และย้ำเตือนถึงความรักของพระเจ้า กุญแจดอกที่สามคือเชื่อในความรักของพระเจ้า ยอห์นสี่ข้อสิบหกกล่าวว่า เรารู้และวางใจในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา แม้ว่าเราจะรู้จักและมีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้าแล้ว เราต้องเชื่อมั่นต่อไป นักจิตวิทยาใช้คำว่า ความคงอยู่ของวัตถุ เมื่อทารกเรียนรู้ว่าของเล่นยังคงมีอยู่ แม้ว่าจะถูกซ่อนไว้ ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณก็เช่นกัน เราเชื่อในความรักของพระเจ้า แม้ในยามมืดมิดที่เราไม่รู้สึกถึงความรักนั้น และกุญแจดอกที่สี่คือทำให้ความรักของพระเจ้าสมบูรณ์ หนึ่งยอห์นสี่ข้อสิบสองกล่าวว่า ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้า ถ้าเรารักกันและกัน พระเจ้าก็สถิตอยู่ในเรา และความรักของพระองค์ก็สมบูรณ์อยู่ในเรา ยิ่งเรารักพระองค์และแสดงออกด้วยความรักผู้อื่น เราก็จะยิ่งเอาชนะความกลัวได้มากขึ้น จงสร้างวัฒนธรรมแห่งความรัก ทั้งในการให้ความรัก และในการรับความรัก ซึ่งตรงข้ามกับการแข่งขันและการนินทา ในพระธรรมดาเนียล สิบเอ็ด ข้อ สามสิบสอง เราพบว่า ประชาชนที่รู้จักพระเจ้าของเขาจะยืนหยัดและลงมือเหมือนดีทริช บอนเฮฟเฟอร์ ที่ต่อต้านฮิตเลอร์ขณะอธิบายว่า ขอประทานความรักต่อพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ ที่จะลบล้างความเกลียดชังและขมขื่นทั้งสิ้น ผู้ที่รู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง จะยืนหยัดต่อต้านความชั่วร้าย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ ดังที่ผู้เขียนสดุดีกล่าวว่า ขอบพระคุณพระยาเวห์ด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ ขอบคุณสำหรับความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระองค์ พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานด้วยความรักและความสัตย์ซื่อ แม้ในความทุกข์ยาก พระองค์ทรงปกป้องชีวิตเรา และทรงสัญญาว่าจะทรงให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จเพื่อข้าพระองค์ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญว่า เมื่อคุณเข้าใจและสัมผัสความรักที่สมบูรณ์ของพระเจ้าแล้ว คุณจะก้าวออกไปแสดงความรักนั้นต่อผู้อื่นอย่างไร เพื่อเอาชนะความกลัวในชีวิต ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอบคุณที่พระองค์ทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข รักเราสุดหัวใจ และรักเราตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุด ขอบคุณที่ความรักที่สมบูรณ์ของพระองค์ขับไล่ความกลัวออกไป โปรดช่วยเราทั้งหลายให้เป็นประชากรแห่งความรักที่รู้จักพระเจ้า ยืนหยัดเอาชนะความกลัวต่อต้านความชั่วร้าย และลงมือทำในนามพระเยซู อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอรรถาอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ